สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอการทำ Link aggregation ด้วย Lan Card 2 ใบใน xpenology Nas ครับ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน network นะครับ ถ้าอธิบายผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งการทำ Link aggregation นะครับ ก็เปรียบเสมือนการรวม Lan Card ตั้งแต่ 2 ใบขึ้นไปให้เหลือเปรียบเสมือนเหลือเป็นใบเดียวครับ โดยตัวเราเตอร์จะมองเห็น IP ของ Lan Card ทั้ง 2 ใบเป็น IP เดียวครับ โดยปกติถ้า xpenology Nas ของเรามีการ์ด lan 2 ใบนะครับ เราจะต้องทำการเสียบสาย lan ทั้ง 2 ใบไปที่เราเตอร์ครับ โดยการ์ด lan แต่ละใบก็จะมี IP address ของตัวเองนะครับ เวลาที่เราเข้าใช้งาน xpenology Nas ก็ต้องเข้าได้ทีละ 1 IP นะครับ ความเร็วที่ได้ก็จะเท่ากับเราเตอร์และก็ Lan Card แต่ละใบครับ ซึ่งเป็นความเร็วในการเชื่อมต่อแบบ local นะครับ สำหรับการทำ Link aggregation นะครับ ก็คือการนำการ์ด lan ตั้งแต่ 2 ใบขึ้นไปมารวมเป็นใบเดียวนะครับ โดยเมื่อเราทำการสร้างบอลสำเร็จแล้วนะครับ ตัวเราเตอร์ก็จะมองเห็น IP ของ xpenology Nas ของเราเป็น IP เดียวครับทำให้ในทางทฤษฎีแล้วนะครับ ตัว bandwidth น่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าครับ แต่จริงๆ แล้วในทางปฏิบัติอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วตามความเข้าใจของผมนะครับ การทำ Link aggregation นะครับ เปรียบเสมือนการรวมเส้นทางในการส่งถ่ายข้อมูลจาก 2 เส้นทางให้เหลือเส้นทางเดียวนะครับ โดยเมื่อเวลามีการส่งข้อมูลของ packet จาก xpenology Nas ไปที่เราเตอร์นะครับ ตัว NAS จะทำการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการส่งข้อมูลไปที่เราเตอร์นะครับ ถ้าเส้นทางใดมีสัญญาณรบกวนเยอะหรือว่าขัดข้องตัว NAS ก็จะเลือกเส้นทางอื่นในการส่งข้อมูลไปที่เราเตอร์ครับทำให้การส่งข้อมูลไม่ถูกขัดจังหวะ และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ สำหรับวิธีการในการทำ Link aggregation นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการล็อกอินเข้า xpenology Nas ของเราก่อนนะครับ อ้ออย่าลืมเสียบสาย lan ทั้ง 2 เส้นไปที่เราเตอร์ด้วยนะครับทำการเปิดแผงควบคุมหรือว่า Control Center ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกดไอคอนเครือข่ายครับ เลือกตรงแท็บ Interface เครือข่ายครับ ท่านก็จะเห็นชื่อของการ์ด lan ทั้ง 2 ใบปรากฏขึ้นมาครับ โดยเมื่อกดเข้าไปดูในรายละเอียดของการ์ด lan แต่ละใบนะครับ ท่านก็จะเห็น IP address ของการ์ด lan แต่ละใบที่ไม่เหมือนกันครับ โดยจากตัวอย่างนะครับ การ์ด lan แต่ละใบก็จะมีความเร็วอยู่ที่1 Gigabit per sec ครับ ต่อไปเรามาเริ่มทำการสร้าง Link aggregation ขึ้นมาครับ โดยกดที่ปุ่มสร้างเสร็จแล้วเลือกตรงเมนูที่เขียนว่าสร้างบอลครับ ในขั้นตอนนี้นะครับให้ท่านเลือกตรง choice ที่เขียนว่า Adaptive Load Balance ครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะปรากฏชื่อของ Lan Card ทั้ง 2 ใบขึ้นมาครับ คือ Lan 1 และ Lan 2 ให้ทำการติ๊กถูกเลือกทั้ง 2 ใบนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้ท่านติ๊กเลือกตรงใช้การกำหนดค่าด้วยตนเองครับ เสร็จแล้วให้ท่านทำการกำหนด IP address ของ xpenology NAS ของท่านตามที่ท่านต้องการครับ โดยเมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มปรับใช้ครับ แล้วกดปุ่มใช่ครับ ตัว xpenology NAS ก็จะทำการ Restart Server 1 ครั้งครับ เมื่อ Restart Server เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดตรงแท็บ Interface เครือข่ายอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ชื่อของการ์ด lan ทั้ง 2 ใบได้หายไปแล้วครับ โดยปรากฏเป็นชื่อบอล1ขึ้นมาแทนครับ โดยสถานะของเครือข่ายจะมีความเร็วอยู่ที่2 Gigabit per sec ครับ ซึ่งเป็น bandwidth รวมของการ์ด lan ทั้ง 2 ใบนั่นเองครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีการ์ด lan ที่มีความเร็วมากกว่า1 Gigabit per sec เลยไม่สามารถทดสอบตรงส่วนนี้ให้ท่านได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอในตอนนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ